สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Refresh Life นะคะ เป็นรายการที่จะรื้อฟื้นจิตวิญญาณให้ติดสนิทกับพระเจ้านะคะ วันนี้เราจะนำคำหนุนใจ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ในหัวข้อที่บอกว่า ความคิดที่เป็นพรต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ความคิดที่เป็นพร ความคิดดีๆนะคะ สามารถหล่อเลี้ยงจิตใจคนทำให้จิตใจมีสันติภาพ และก็เป็นมิตรกับสังคมกับคนที่อยู่รอบๆข้างนะคะ ความคิดดีๆจะส่งผลที่ดีต่อการกระทำที่ดีด้วยนะคะ การกระทำที่สะท้อนออกมาจากภายในของเรานะความคิดดีๆช่วยให้ชีวิตคริสเตียนดำเนินไปได้ด้วยดี โดยไม่ขัดแย้งกับความถูกต้องทุกอย่างนะคะ และตอนที่แล้วเราได้นำมาหนุนใจกันในหัวเรื่องที่บอกว่า ความคิดที่เป็นพรนะคะ โดยปราศจากอคตินะคะในตอนที่แล้ว แล้วก็ความคิดที่เป็นพรก็คิดโดยการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ นี่คือตอนที่แล้วนะคะ วันนี้จะนำ ความคิดที่เป็นพรมาฝาก คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหัวข้อที่3นะคะวิธีคิดที่เป็นพรที่3ก็คือว่าคิดอย่างมีเมตตาต่อตนเองหรือต่อตัวเองนะคะ คิดอย่างมีเมตตา ถ้าคริสเตียนเราไม่ได้มีเมตตาต่อตนเองนะคะ ก็ยากที่เราจะมีเมตตาต่อผู้อื่นนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องมีเมตตาต่อตนเอง เราต้องรักตนเอง และเราต้องคิดแล้วก็รวบรวมความคิดดีๆมาไว้ในชีวิตของเราเอง เพื่อเราจะสะท้อนความคิดดีๆเหล่านี้เกิดผลเป็นพรต่อคนที่อยู่รอบๆเรานะคะ ความเมตตาต่อตนเองหมายถึงนะคะ หมายถึงการที่เราดูแลความคิดของเราด้วย แน่นอนเรารักตนเอง แต่เราอาจจะไม่ได้เมตตาต่อตนเองในทางที่ถูกต้องนะคะ คือการดูแลความคิดของเราจัดระบบความคิดของเราให้ถูกต้องตามความเป็นจริงด้วยนะคะ ไม่ได้คิดแบบหลอกตนเอง แต่ไม่ได้คิดป้อยอตนเอง แล้วก็ไม่ได้คิดแบบทับถมตนเอง คิดในทางที่ดีและคิดในทางที่เป็นจริงด้วยนะคะ ความคิดที่ไม่มีเมตตาต่อตนเองเป็นยังไงคะ ความคิดที่ไม่มีเมตตาต่อตนเองก็คือเป็นความคิด ที่ดูถูกดูหมิ่นตัวเองนะคะ ว่าตนเองไม่มีอะไรดีเลยเนาะ คิดว่าคนอื่นไม่ชอบตนเองเคยไหมคะ คนนั้นคงไม่ชอบเราแน่เลย คนนี้คงไม่ชอบฉันแน่เลยอะไรประมาณเนี้ย เป็นความคิดที่ไม่ดีต่อตัวเราเองนะคะ ไม่มีใครอยากคบกับเราด้วยซ้ำไปมีบางคนคิดงี้นะว่าไม่มีใครอยากคบด้วย จริงๆไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ เป็นความคิดที่ไม่มีเมตตาต่อตนเองเลยเนาะ คิดว่าตนเองเป็นคนใช้การไม่ได้สู้คนอื่นไม่ได้ บางคนหนักยิ่งกว่านั้นอีกนะคะบางคนก็คิดทำร้ายตนเอง ทำร้ายตนเองแล้วก็ทำลายตนเองนะคะกินเที่ยวปล่อยปละละเลยชีวิตหรือบางคนก็หนักยิ่งกว่านั้นอีกก็คือ ติดสิ่งเสพติดหรือใช้สิ่งเสพติดเข้าสู่ชีวิตเข้าสู่ร่างกายของตนเอง เราเปลี่ยนแนวความคิดนะคะความคิดที่มีเมตตาต่อตนเองก็คือเป็นความคิดที่ เกิดมีความศรัทธาในตนเองค่ะคุณผู้ฟัง มีความศรัทธาในตนเองแบบไม่มีเงื่อนไข เวลาเราหนุนใจใครบางคนว่าให้เขานับถือตนเองหรือศรัทธาตนเองเนี่ยเขามักจะบอกว่า คนที่จะนับถือตนเองหรือศรัทธาตัวเองได้เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่เก่งฉลาด มีความประสบความสำเร็จในชีวิตสูงนะคะเป็นที่ชื่นชอบของคนครึ่งประเทศหรือค่อนประเทศไอ้แบบนั้นละถึงจะนับถือตนเองได้จริงๆไม่ใช่ค่ะ เราทุกคนเราสามารถนับถือตัวเราเองได้หรือศรัทธาในตัวเราเองได้นะคะ เป็นความเข้าใจผิดอย่างมากเลยที่เราคิดว่าตัวเราไม่น่านับถืออย่าลืมนะคะว่าทำไมถึงบอกให้นับถือตนเองเพราะว่า พระเจ้าเป็นผู้สร้างเราและพระฉายของพระเจ้าอยู่กับเรา เมื่อเรานับถือตนเองศรัทธาในตนเองเคารพตนเองก็เท่ากับว่าเรากำลังขอบคุณพระผู้สร้างหรือพระเจ้าของเราเห็นไหมคะสมควรที่เราจะนับถือตนเองหรือว่าเมตตาแด่ตนเองเนาะ ในพระธรรมสดุดีบทที่8ข้อ5บอกว่าเพราะพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียวและสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติให้แก่เขาเห็นไหมคะพระเจ้าทรงสร้างเรานะคะโดยศักดิ์ศรีหรือฐานันดรเนี่ยให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่เพียงหน่อยเดียวแล้วพระเจ้าทรงสวมเกียรติและศักดิ์ศรีให้กับเราด้วยไม่ควรหรอคะที่เราจะนับถือตนเองหรือศรัทธาในตนเองนะคะ เราควรมีศรัทธาในตนเองตามที่ควรจะเป็นนะคะคนที่มีความศรัทธาในตนเองนะคะมักจะเป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็มั่นคงค่ะ แม้ว่าเขาจะพบกับสถานการณ์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกประเมินค่าถูกตีค่าให้ต่ำยังไงนะคะ เขาก็ไม่ได้หวั่นไหวกับความคิดเห็นหรือการถูกประเมินค่าเหล่านั้นเพราะว่าเขามีความนับถือในตนเองนะคะ คนที่นับถือในตนเองเนี่ยไม่ได้กังวลกับสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับเขาตัดสินเขา หรือตีค่าของเขานะคะจิตวิญญาณของคนที่นับถือตนเองนะคะเจริญเติบโตงดงามได้แม้ว่าชีวิตจะถูกบีบคั้นถูกกดดันให้กระทำในการที่ไม่สมควรนะคะ ความนับถือในตนเองจะยังคงมีอยู่และไม่สูญเสียไปเห็นไหมคะมันมีค่าต่อชีวิตของเรามากการให้เกียรติตนเองการนับถือตนเองแล้วก็การศรัทธาในตัวเองนะคะ นี่คือ ความคิดที่เป็นพรคือความคิดที่มีเมตตาต่อตัวเองนะคะความคิดที่เป็นพรใน วิธีที่4นะคะก็คือคิดโดยตระหนักรู้ว่ามีบางคนได้ยินสิ่งที่เราคิดตอนแรกนะคะ ที่ผ่านมาก็คือเมตตาต่อตนเองแต่ตอนนี้ให้เรารู้อยู่เสมอว่า เราคิดว่าเราคิดอยู่คนเดียวจริงๆไม่ใช่นะคะมีคนรู้ความคิดของเราได้ยินความคิดของเราด้วย ในพระธรรมลูกานะคะมีอยู่เรื่องหนึ่งเชื่อว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคงจำได้ว่ามี4คนหามคนง่อยมาหาพระเยซูนะคะเมื่อคนง่อยถูกวางแคร่ลงต่อพระพักตร์ของพระเยซูแล้วพระเยซูตรัสกับคนง่อยว่าบุรุษเอ๋ยบาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว นะคะเมื่อพระองค์ตรัสเช่นนั้นกับคนง่อยปรากฏว่าอยู่ไม่ไกลจากพระเยซูมีกลุ่มของฟาริสีหรือพวกธรรมจารย์นั่งอยู่เราก็นึกตำหนิพระเยซู นึกหรือคิดเอาในใจนะคะว่าทำไม อาจารย์คนนี้ดูหมิ่นพระเจ้าเขาคิดอยู่ในใจนะคะแต่ความคิดของเขาซึ่งพระเยซูก็นั่งอยู่ ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลจากพวกเขาพระเยซูหันไปถามพวกเขาว่าไฉนท่านทั้งหลายจึงคิดในใจอย่างนี้ สะดุ้งไหมคะ เขาว่าเขาคิดในใจนะแต่พระอาจารย์หนุ่มท่านเนี้ยถามพวกเขาว่าทำไมท่านคิดในใจอย่างนี้หรือบางฉบับหรือในพระธรรมมัทธิวก็บอกว่าทำไมท่านคิดชั่วร้ายอย่างนี้ แสดงว่าความคิดที่อยู่ในใจเนี่ยหลายคน อาจจะคิดว่ามันเป็นความล้ำลึกอยู่ในข้างในไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นนะคะ แต่ในพระธรรมสดุดีบทที่64ข้อ6บอกว่าความคิดภายในและจิตใจของมนุษย์นั้นล้ำลึกนัก แต่จะล้ำลึกแค่ไหนในสดุดี139ข้อ12บอกว่าสำหรับพระองค์แม้ความมืดก็ไม่มืดกลางวันก็แจ้งอย่างกลางคืนความมืดเป็นอย่างความสว่าง สำหรับพระเจ้านะคะ สำหรับพระเจ้าความมืดหรือความสว่างก็เป็นอย่างเดียวกัน ความมืดหรือความสว่างไม่ได้สร้างปัญหาให้กับพระเจ้าในการที่จะได้ยินสิ่งที่มนุษย์คิดหรือสิ่งที่อยู่ในความล้ำลึกในใจของมนุษย์นะคะไม่มีสิ่งใดทำให้พระเจ้าไม่ได้ยินหรือมองไม่เห็นนะคะแม้กระทั่งความมืด ความมืดไม่ได้ซ่อนสิ่งต่างๆไว้จาก พระเจ้า อาจจะซ่อนไว้จากมนุษย์แต่ไม่สามารถซ่อนไว้จากพระเจ้าได้ นะคะ ในสดุดี139นะคะย้อนกลับมาในข้อที่4บอกว่า ข้าแต่พระเจ้าแม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว ดาวิดกล่าวว่าพระเจ้าได้ทรงรู้ถึงความเคลื่อนไหวของเขาทุกอย่าง และยิ่งไปกว่านั้นนะพระองค์ ได้เข้าใจแรงจูงใจ ของเขาหรือของมนุษย์นะคะและการกระทำของมนุษย์ ได้แต่ไกลด้วยในพระธรรมสดุดี139ข้อ4นะคะพระองค์ทรงประจักษ์ความคิดหรือการกระทำของมนุษย์ได้แต่ไกล ที่บอกว่าให้เรา คิดโดยตระหนักรู้ว่ามีใครบางคนที่ได้ยินความคิดของเรานะคะ ถ้าเรารู้ว่าความคิดของเรามีคนได้ยิน เราจะเปลี่ยนความคิด <laughs> เราจะฝึกคิดใหม่นะคะ เราจะหมั่นตรวจตราหรือเช็คความคิดของเราอยู่เสมอเพราะเรารู้ว่าผู้ที่ได้ยินความคิดของเรานั้นคือพระเจ้าไม่แน่นะคะเราอาจจะได้ยินเสียงถามขึ้นมาก็ได้ว่าทำไมเจ้าคิดอย่างนั้นนะคะ เปลี่ยนแนวความคิดของเรานะคะเมื่อเรารู้อย่างนี้ความคิดของเราจะถูกเปิดเผยการกระทำของเรา จะถูกเปิดเผยมาต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตอันนี้ เมื่อสักครู่พระเจ้าได้ยินความคิดของมนุษย์แต่วันนี้เราที่เป็นมนุษย์นะคะเราจะสังเกตได้ยังไงว่าใครมีความคิดแบบไหน หรือว่าคนอื่นจะสังเกตดูเราก็ได้นะคะว่าเรามีความคิดแบบไหน ในสุภาษิตบทที่27ข้อ19บอกว่าในน้ำคนเห็นหน้าคนฉันใดความคิดของคนก็ส่อคนฉันนั้น เห็นไหมคะ อย่าคิดว่าเป็นความคิดอยู่ข้างในไม่มีใครรู้นะคะมันเห็นได้มันรู้ได้ หรือว่าน้ำสะท้อนให้เห็นใบหน้าฉันใดพฤติกรรมก็สะท้อนให้เห็นจิตใจของคนฉันนั้นไม่ผิดเลยค่ะพระคำของพระเจ้าบันทึกไว้ไม่ผิดเลยนะคะความคิดของบุคคลหนึ่งสะท้อนถึงคุณลักษณะที่แท้จริงของเขาหรือเธอนะสะท้อนความคิดได้ พฤติกรรมของคนสะท้อนความคิดของคน ที่บอกว่าปากกับใจ ตรงกันหรือปากกับใจไม่ตรงกันเราก็ต้องมาคิดใหม่ละ ถ้าเราอยากให้ปากกับใจตรงกันเราต้องคิดในสิ่งที่ดี เพื่อปากของเราจะได้พูดในสิ่งที่ดีนะคะไม่ใช่เราคิดอย่างหนึ่งแล้วเราจะพยายามบิดเบือนพูดอีกอย่างหนึ่งมันก็ได้นะแต่ได้ไม่นานได้ชั่วครู่เดี๋ยวความจริงก็จะสะท้อนออกมาทางความคิดของเรานะคะ ใน ข้อที่34นะคะใน ของ พระเยซูตรัสนะคะโอชาติงูร้ายเจ้าเป็นคนชั่ว แล้วจะพูดความดีได้อย่างไรมัทธิวบทที่12นะคะข้อ34ด้วยว่าปากนั้นพูดจากสิ่งที่มาจากใจ เราอาจจะได้ยินคำนิยมนะคะว่า ปากอย่างใจอย่างนะคะปากร้ายใจดีเคยได้ยินไหมคะปากร้ายใจดีแต่พระเยซูกำลังจะบอกว่า จิตใจยังไงปากก็พูดสิ่งนั้นออกมาเราสามารถนะคะฟังสิ่งที่พระเยซูตรัสได้สิ่งที่พระเยซู เปิดเผยความจริงให้เรารู้ได้นะคะเราสามารถฟังข้อคิดจากพระเยซูได้ ในอมตะธรรมบอกว่า เพราะจิตใจของมนุษย์จะดีหรือเลวเพียงใดย่อมวินิจฉัยได้ด้วยคำพูดของเขานั่นเองวาจาของคนดีย่อมเผยให้เห็นถึงความดีในจิตใจของเขาส่วนผู้ที่มีใจชั่วร้ายย่อมมีแต่ความเลวร้ายฝังแน่นอยู่ เมื่อเอ่ยวาจาออกมาก็ล้วนแต่เผยให้เห็นถึงความชั่วร้ายเหล่านั้นนะคะนี่ใน อมตะธรรมเพื่อชีวิตนะคะในพระธรรมมัทธิวบทที่12ข้อ34ถึง35เราสามารถมีคำพูดที่ดีที่เป็นพรได้นะคะคุณผู้ชมทุกท่านมีถ้อยคำแห่งการหนุนใจโดยไม่สิ้นสุดนะคะเคล็ดลับ ก็คือนะคะการจัดการกับความคิดที่อยู่ภายในของเราให้เรียบร้อยจัดการความคิดของเราให้สะอาดและบริสุทธิ์แล้วเมื่อเวลาที่เราพูดนะคะเวลาเราพูดเราก็จะพูดออกมาจากใจของเราเราพูดความจริงและไม่เพียงเป็นความจริงเท่านั้นแต่เป็นความจริงที่ออกมาจากความรักความบริสุทธิ์ความสะอาดภายในของเราด้วย แล้วคำพูดของเราซึ่งเป็นคริสเตียนเนี่ยค่ะจะนำการหนุนจิตชูใจเป็นพระพรต่อคนที่ได้รับฟังแล้วเป็นพระพรต่อตัวเราเองด้วยนะคะในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะคะขอให้เราฝึกฝนความคิดของเรานะคะให้อยู่ในทางที่ดีอยู่เสมอ อย่าละเลยความคิดหรืออย่าปล่อยปละละเลยความคิดของเราจนไร้ขอบเขตไร้การควบคุมนะคะเราต้องคอยหมั่นตรวจตราดูแลความคิดของเรา ความคิดที่ดีความคิดที่เป็นพรนอกจากจะนำมาซึ่งการถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วนะคะยังนำมาซึ่งการหนุนจิตชูใจจิตใจผู้คนที่กำลังย่ำแย่ขาดกำลังใจกำลังท้อแท้ท้อถอยนะคะหากคนเหล่านั้นได้ยินคำพูดดีๆคำพูดที่เป็นพรจากพวกเราก็จะเป็นเหตุให้คนเหล่านั้นมีกำลังใจต่อสู้ชีวิตได้ต่อไปด้วย ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่ พระคำของพระองค์ได้สอนเราถึงแนวความคิด เป็นความคิดที่เป็นพร ความคิดที่สร้างสรรค์ ความคิดที่เป็นประโยชน์ ต่อแผ่นดินของพระเจ้าต่ออาณาจักรของพระองค์ ต่อผู้คนที่อาศัยอยู่ในความท้อแท้ต่างๆ ขอบพระคุณพระเจ้าและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ช่วยเราฝึกฝนเราที่เราจะมีความคิดดีๆ ความคิดที่เป็นพรพระองค์เจ้าค่ะอยู่ในชีวิตของเรา เพื่อให้เราได้เกิดผลเป็นพรในทางวาจาในการกระทำด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอขอบพระคุณพระองค์ ขอเปลี่ยนคำพูดที่เป็นในแง่ลบ ความพูดที่เป็นความตาย คำพูดที่เป็นคำสาปแช่ง การทับถมตนเอง ให้เป็นการอวยพรตนเอง และอวยพรทุกๆคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระเจ้า ขอรับพระพรเหล่านี้ไว้ในชีวิตของพวกเรา และขออวยพรพวกเราทุกคนในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน หากฟังแล้วได้รับการหนุนใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ความคิดทุกท่านเป็นพรนะคะ สวัสดีค่ะ